ตั้งแต่เรารู้จักกันมา
ครับ
ว่า เรา ไปสนิทกันจุดไหนวะพี่
จริงๆวันนี้เป็นวันที่บ้าบอของ เราของพี่กับณนนท์
ใช่
ของพี่กับน้องชาย
ใช่
หลายคนจะงง งงมากว่าอย่างอ่ะง่ายๆเลยที่บ้านพี่งงหมด
ใช่ครับ อ่า
ว่านายคือใครแล้วเอ้ย โดยโปสเตอร์ที่เป็นบอลลูนบอลลูนอ่ะเขารู้จักหมดเลยแล้วเขาก็เคยเห็นณนนท์มาแล้วแต่แบบเฮ้ย เฮ้ยยังไงนะณนนท์ยังไงนะเขามาไหนบอกว่าเชิญเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคนที่สนิท
อ่าเอาผมเอาผมไม่สนิทแล้วเนี่ย
มีณนนท์ได้ยังไง ก็สนิทไงแต่ว่าบางทีบางบางท่านจะสงสัยบางท่านเข้าใจดีอยู่แล้วอันนี้ก็ว่ากันไป
อ๋อ อ่า ครับ
อ่ะเอางี้แล้วกันไม่ต้องพูดกับใครเลยเอาแค่เคลียร์เรื่องที่บ้านพี่ให้เข้าใจว่า
อ่ะครับสวัสดีครับ
อ่านี่นี่พ่อนะอยู่แถวๆนี้
สวัสดีนะครับผม เอ่อผมชื่อนนนท์นะครับชื่อชื่อจริงชื่อกรภัทรเกิดพันธ์นะครับผมอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับผมเอ่อเอ่อพ่อภูมิลำเนาเป็นคนกำแพงเพชรนะครับส่วนแม่พื้นฐานพื้นถิ่นเป็นคนอุดรนะครับและย้ายเข้ามากรุงเทพนะครับคือเข้ามาเริ่มทำงานที่เอ่อกรุงเทพแล้วก็เรียนเรียน
อืม
เหมือนจะเรียน
มันไม่น่าเชื่อถือตรงมันยาวเนี่ย
อ๋อโอเคครับ
เห็นพี่เจี๊ยบพี่แต่งไหมเมื่อกี้
อ่าเห็นแล้ว
อ่าอะไรไม่ชอบอย่าทำเอาทำที่ชอบ เราจำแล้วนำไปใช้เฉพาะเรื่องที่เราชอบ
ไม่คือเราก็เรียกเอาจริงๆอ่ะเราคุยกันเรื่องนี้ประมาณ สิบกว่ารอบได้ตั้งแต่ตั้งแต่เรารู้จักกันมา
ครับ
ว่า เรา ไปสนิทกันจุดไหนวะพี่
เอาจริงๆไม่มีแม่งไม่มีจุดสนิทไว้มันข้ามไปเลย
อ่า
อ่ามันข้ามจากคนแปลกหน้าแล้วก็อ่ะ คนทุกคนในนี้น่าจะรู้ว่าผมมีระบบคัดกรองในการเลือกคนเข้ามาในชีวิตเยอะผมเลือกมาก
อ่า
ผมไม่ได้คบใครง่ายๆผมเลือกเยอะจะมีเพื่อนเพื่อนแม่งก็มีน้อย
อ่า อ่า
โดยเฉพาะนี่เป็นลูกคนเดียวเนี่ยเหมือนน้องชายเนี่ยลืมแทบลืมไม่ได้เลย
อ่า
เฮ้ยอยู่คนเดียวสบายใจดีไม่ต้องมารับมาแชร์ทรัพยากรในบ้านทำไมอ่ะมารับน้องชายเพิ่ม
อ่า
ไอ้นี่ข้ามเส้นมาเลยพรวด พรวดเลย
ใช่
อ่ารู้ตัวอีกทีก็คือว่าอ่ะโอเค
สนิทกันแล้ว
เป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องกันเอาตามนี้
ใช่ คือผมอ่ะหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าผมเออผมชอบเออเรียกว่าอะไรชื่นชอบ ชื่นชอบใช้คำว่าชื่นชอบอ่ะใช้คำทางการ
เออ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 
ไหนไหนวันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตพี่
ใช่
ใช่ป่ะผมก็ผมจะบอกว่าเออผมชื่นชอบพี่ผมได้แบบว่าเออเรียกว่าอะไร คือ เริ่มจากที่ เริ่มดูรายการก่อน
โอ้โห
เริ่มดูรายการ
รายการอะไรบอกโอโนโชว์นี่ยาวเลยนะไล่กันยาวเลยนะ
นอนบ้านเพื่อน
อ๋อ
นอนบ้านเพื่อน
ออนไลน์ออนไลน์แล้ว
ออนไลน์แล้วออนไลน์แล้ว
ตกใจเลยถ้าย้อนไปนู่น
ออนไลน์แล้วออนไลน์แล้ว
ย้อนไปลึกเลยนะ
ออนไลน์แล้วนอนบ้านเพื่อนเริ่มจากนอนบ้านเพื่อนแล้วก็อ่ะเราก็เฮ้ย ผู้ชายคนนี้ มันไม่เคยทำอะไรตามระบบเลยนี่หว่า
อ๋อ
เชี่ย
อ้าว
โหไอดอล เรียกว่าเป็นคนไม่ชอบทำตามกรอบไง
อ๋อ
นะครับผมก็เลยแบบว่าเออเริ่มเริ่มแบบว่าคือเรียกว่าอะไรเราเป็นเด็กที่อ่ะฟังเพลงฟังอะไรดังนั้นเราจะได้ยินเพลงเอ่อของคุณว่านธนกิจนะครับผ่านวิทยุอยู่บ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นเอ่อระยะปลอดภัยอยู่บำรุงหรือว่าไวทองลำลึก
อ่าฮะ
นะฮะและแต่ไม่ได้ไล่ฟังทั้งอัลบั้มจนตอนนั้นนะเราเริ่มโอเคเริ่มเริ่มชอบพี่จากรายการปั๊บ เราก็เริ่มไล่ละโอเคเฮ้ยพี่เขาเป็นนักร้องนี่หว่า มีอัลบั้มมาแล้วหลายอัน
อ่าฮะ
มีอัลบั้มหลายอันเราก็เริ่มฟังเริ่มฟังค่อยๆไล่ทีละอัลบั้มทีละอัลบั้ม
ครับ
จนฟังครบทุกอัลบั้มใช่เราก็แบบว่าโอเคอุ้ยเรา ปกติผมไม่ค่อยผมในชีวิตผมไม่ค่อยตั้งใครเป็นต้นแบบเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยเหมือนใครจนผมเอ้ยคนนี้ผมก็จะไม่เหมือนแต่พี่เป็นคนที่ผมรู้สึกว่าโอเคผมตั้งคนนี้เป็นไอดอลผมในการใช้ชีวิต
เรื่องได้ดีครับ
ครับถึงแม้ถึงแม้แนวเพลงเราอาจจะไม่ใกล้กันเท่าไหร่ แต่ในการใช้ชีวิตของพี่นั้นผมดูแล้วก็ ยึดถือเป็นแบบอย่างมาจนถึงทุกวันนี้
อ่ะ
ครับ
อันนี้เอาแบบคีย์ลัดไปเลยนะคือถ้าอยากตามตามรอยมาเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
คือเราไม่ต้องดีมากเราไม่ต้องเป็นคนดีมาก
อ่ะ
แต่ก็ไม่มีใครด่าเราได้เต็มที่เว้ย มันงงๆมันแบบ
อ่ะ
มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่หว่าแต่มันแค่ไม่ถูกใจเขา
อ่ะ ใช่ใช่ใช่
อ่าแต่จะชมปุ๊บเราก็ไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้นนี่หว่าเอาไงดีวะเอองั้นอย่าไปยุ่งกับมันแล้วกัน
เออ
แค่นี้เอง
ตรงนี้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 
แค่นี้เอง มาถูกทางแล้ว
ใช่ถ้าถ้าอยู่ดีๆจะปรับโทนให้มัน dark ขึ้นก็คือตอนนั้นช่วงนั้นผมนอนไม่ค่อยหลับ
ครับ
ผมนอนไม่ค่อยหลับแล้วผมไปเจอรายการรายการหนึ่งของพี่
อือฮึ
นั่นคือประชาชื่น
โอ้ว้าว
มันดูแล้วรู้สึกว่ามัน เรียกว่ามัน unlock อะไรหลายๆอย่างในชีวิต
อือฮึ
โอ้พูดให้กูแก่เลยครับแม่งเอ้ย
ไม่ยังยังหนุ่มยังแน่นอยู่
ไม่แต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 ่มันเริ่มเข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นหลังจากที่เราเรียกว่าตอนเด็กๆเราเครียดเราเครียดกับการใช้ชีวิตเราเครียดกับการทำงานเราเครียดกับ ทุกๆอย่างไปซะทุกอย่างก็เลยรู้สึกว่าพอดูรายการนั้นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมัน ใจเราสบายขึ้น
ดีครับยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ใจเราสบายขึ้นรู้สึกว่ามีความสุขง่ายขึ้นอย่างที่พี่บอกความสุขง่ายๆนั้นดีเสมอ
ยินดีเสมอครับดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในความสุขของชีวิตนนนท์นะแต่มาตอนน้องมาตอนแรกก็แบบโอ๊ยไม่รู้จักไงไม่รู้จักแต่พอรู้จักกันแล้วอ๋อเขาโตกว่าที่เขามันก็เหมือนเหมือนเราตอนเด็กอะเราก็ชอบคุยกับคนโตกว่ามันอาจจะเป็นทรงนั้นวันนี้น้องน่ารักมากนะครับตรงที่เดี๋ยวคืนนี้ต้องบินเลยมีเอเชียทัวร์ไปร้องเพลงที่ญี่ปุ่น
ครับ ครับ ครับ
จำเป็นว่าถ้าเกิดใครได้ยินเสียงเครื่องบินบินผ่านนะครับลำนั้นคือดักไว้ก่อนนะฮะ
คือถ้าสมมติว่าเครื่องบินลำใหญ่บินผ่านเนี่ย
ชัวร์
ผมจะนั่งดูอยู่ตรงนี้จนจบ
ชัวร์ ถ้าได้ยินประกาศมีฮันเดดะมีอะไรเรียกเลยนะฮะเรียกเลยนะครับชัวร์ลำนี้ชัวร์
ครับก็ก็แต่รู้สึกว่าคือตั้งแต่ตอนที่พี่ที่พี่ชวนมาผมรู้สึกว่ายังไงผมก็ต้องไปไม่ว่าติดงานอะไรผมก็ต้องไป เพราะผมรู้สึกว่าตั้งแต่เรารู้จักกันมานะครับคือผมรู้จักเขาตั้งแต่ สิบแปด
ตอนนี้กี่ขวบ
ยี่สิบสามเลย
โอ้มีคนยี่สิบสามด้วยเหรอวะโลกนี้ จริงปะเนี่ย
ไม่คือผมรู้จักพี่ตั้งแต่สิบแปดใช่ไหมเราก็เริ่มรู้จักกันมาเริ่มเจอกันบ้างพี่โอ๊ตบ้างเจออะไรบ้าง
เออ อ่า
ผมไปนั่งเล่นที่ออฟฟิศพี่
อ่า
แล้วประโยคที่ผมถามเขาก็คือพี่ครับพี่แต่งเพลงให้ผมได้ไหม
ได้
เขารับปากผมว่าได้น้องชาย สี่ปีแล้วครับผมยังไม่ได้เพลงเพลงนั้นเลยครับผม
ส่งให้แล้วไง
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ให้เดี๋ยวแก้ให้
ไม่หมายถึงว่าสี่ปี สี่ปีอ่ะมันยังไม่ได้มันเพิ่งมาได้ปีนี้คือเขาอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าอะไรที่มันถึงเวลาอันเหมาะสมอ่ะเขาจะบอกผมเองเขาจะบอกผมเองว่าอ่ะเพลงนี่มาแล้วถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วดังนั้นเมื่อพี่ชวนผมมาคอนเสิร์ตเดี่ยวของพี่นั้นมันก็คือพี่มองว่ามันเป็นเวลาอันเหมาะสมแล้วผมก็เลยรู้สึกว่า
อ๋อ อ่า อ่า อืม
มันจำเป็นต้องมาไม่ว่ายังไงก็ตาม
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ตอนแรกพี่คืนคิวไปแล้วพี่บอกตรงๆคืนไปแล้วหมายถึงว่าเฮ้ยถ้าถ้ามันจะกวนคอนเสิร์ตพรุ่งนี้ที่ญี่ปุ่นน่ะ
คือตอนไหนวะพี่ อ่า
คืนให้น้องไปไปเดินทาง
ผมไม่คืนอยู่แล้วพี่พี่คืนต่อยพี่คืนผมก็ไม่คืน
เขารู้
ต่อยพี่คืนผมก็จะมา
โอ้ ย
ต่อยพี่คืนผมก็จะมายังไงผมก็จะมาพี่
ดื้อหลัง
คือพี่พลาดแล้วที่มีผมเป็นน้องชายแค่นี้แหละ
ของเธอไม่นอนฝันไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันจึงไม่เคยลืมแก้มซาลาเปา เธอรู้ไหมทำอย่างไรให้ซาลาเปาไม่ต้องเหงา กระซิบข้างหูฉันเลยแค่เบาๆต้องให้ขนมจีน